สวัสดีครับชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนครับให้ผลในช่วงของเดือนตุลาคมตลอดทั้งเดือนนะครับในเรื่องของภาพรวมนะทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับในส่วนของความรักเดี๋ยวดูอาจจะมีการที่ทำแยกไว้ให้นะครับแต่ว่าก็จะทยอยมาเนาะก็ต้องบอกว่ากลับมาแล้วนะครับก็ตามสัญญานะครับก็ฝากกด Like กด Shared กด Subscribe กับดูด้วยนะครับแล้วก็ฝาก TikTok ให้กับดูด้วยนะครับแล้วก็บ้านเขียวนะครับก็ Line ID นะครับก็แปะไว้ให้ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับฝากกด Like กด Shared กันด้วยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวมิถุนเนาะนะครับ การทำนายโดยกว้างนะครับก็ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะมาเจอกันแบบเพื่อนนะครับแล้วก็จากไปแบบเพื่อนนะครับเอาไปเป็นเรื่องราวดีๆให้กันละกันนะครับ ใบแรกนะครับเปิด12ใบนะโอเค Queen of Swords ขึ้นมา Three of Pentacles Ace of Wands Ace of Swords นะครับ Seven of Pentacles Seven of Swords Seven of Wands นะครับ Nine of Wands Nine of Cups Queen of Pentacles Five of Swords Five of Pentacles Ten of Pentacles นะครับ Justice โอเคอย่างแรกก่อนเลยโดยมีความรู้สึกว่าในหลายๆคนภาพรวมของชาวมิถุนนะ ไพ่ขึ้นเรื่องรัดเข็มขัดอะแต่ถามว่ามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะรอคอยอยู่ก็ได้ในหนึ่งนะคุณอาจจะรอคอยเรื่องการเงินอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ที่มันรู้สึกว่ามันหนักเกิน มันหนักเกินมานานแล้วเหมือนกับว่าคุณได้กำลังจะได้ปลดปล่อยมันออกไปแล้วนะครับใช้เวลาสักนิดนึงคุณกำลังจะได้ปลดปล่อยมันออกไปแล้วเพียงแต่ว่าปัญหาตอนนี้มันคือการรอคอย เพราะบางทีคุณอาจจะพูดตรงๆนะ1โดนหลอกโดนโกงไป2คืออาจจะเป็นการหยิบยืมที่คุณก็คาดหวังว่าเขาจะคืนแหละแต่เขาก็ไม่คืนคุณสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณอาจจะต้องรอคอยตรงนี้นะครับในแง่อีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าในเรื่องของหน้าที่ชีวิตตอนนี้คุณมีภาระที่ค่อนข้างต้องจัดแจงค่อนข้างจะเยอะ งานแน่นอะเห็นได้ชัดเลยว่างานแน่นหรือชีวิตค่อนข้างจะแน่นตารางคิวแน่นเลยนะครับตลอดเดือนตุลาเลยนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะการเงินก็ คล่องตัวไหมระดับหนึ่งในอีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่า <coughs> ถ้าคุณอย่างของโดนอย่างเงี้ยก็ยังมีงานเสริมที่ขึ้นมา support บ้างก็คือรับดูดวงนั่นนะส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าชาวมิถุนมีงาน support ได้อีกงานหนึ่งควรจะดีนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนหน้านี่ก็ขึ้นเหมือนกันในเรื่องของการ รับงานเสริมเนาะก็ต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วอีกอันนึงที่โดเห็นจากไพ่ก็คือมันเป็นลักษณะของการที่คุณต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างจะเยอะ งานเยอะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะแต่ในขณะเดียวกันปลายทางมันสวยอะโดมีความรู้สึกว่าปลายทางมันสวยอะไรที่เคยไม่เคยได้อะมันก็ได้กลับมา โดกับว่ามองว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะอะไรที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้กลับมานะครับใน3ใบสรุป อีกอย่างหนึ่งโดมีความรู้สึกว่า ถ้าก่อนหน้านี้ไม่เกิดความยุติธรรมอะไรกับคุณอะ ความยุติธรรมมันจะเกิด โดมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันจะถูกจัดสรรเลยว่าคนไหนที่มันไม่ดีกับชีวิตคุณอ่ะคุณจะสามารถถูกดึงออกไปได้เลยแล้วคนที่แบบเขาดีกับชีวิตคุณจริงๆเขาจะอยู่ในชีวิตคุณเลยแต่ว่าช่วงต้นเดือนนี้เป็นอะไรที่แบบ เหนื่อยเนาะมันเหนื่อยกับการจัดการหลายๆอย่างหลายสิ่งแล้วบางทีมันมีในเรื่องของการที่แบบ มันเห็นได้ชัดว่าใครจริงใจกับเราใครไม่จริงใจกับเราช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบเซนก็ดีด้วยเหมือนกันนะในบางอย่างมันเหมือนกับว่าคุณพยายามที่แบบพินิจพิเคราะห์มานานว่าแบบ อันนี้ไม่น่าจะ work แล้วอะอะไรเงี้ยมันจะมีการตัดจบบางอย่างที่มันไม่น่าไปต่อหรือไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆอะไรเงี้ยบางคนอาจจะมีการยื่นลาออกด้วยนะแล้วมือมีการในเรื่องของการเปลี่ยนงานด้วยนะ ก็ดูดีๆแล้วกันเนาะถ้ามีที่ใหม่รองรับก็ไปเถอะแต่ถ้ายังไม่มีก็ไม่ต้องไปนะครับ ไม่ใช่อะไรขอหยิบไหนๆหยิบกองนี้ขึ้นมาแล้วหยิบไปก่อนแล้วกันนะครับว่ามี4ใบมีอะไรบ้าง นะครับ ในอีกมุมนึงก็ต้องบอกว่ามันมีคนที่พยายามกดดันคุณอยู่ตลอดเวลาด้วยนะมันมีคนที่เป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงอะค่อนข้างกดดันคุณระดับหนึ่งเลยเหมือนกันคุณก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกบางอย่างก็พูดไม่ได้ พูดไปแล้วก็ทบคนหมู่มากก็มีในเรื่องของงานก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ Two of Swords ขึ้นมา ขยายก่อนนะจริงๆถามว่าในแง่ขององศาดาวอะไรเงี้ยค่อนข้างจะดีเลยแหละเพียงแต่ว่า พอถึงเวลาปั๊บอะ ในช่วงแรกๆเนาะอาจจะเป็นเดือนที่เพิ่งย้ายใหม่ๆด้วยเพราะเขาย้ายตอน2ตุลาเนี่ยนะครับ แล้วเป็นดาวการงานคุณด้วยอะเรื่องของเรื่องนะครับถ้าพื้นดวงเขาดีอยู่แล้วมันก็ไม่มีปัญหาไงแต่ถ้าพื้นดวงไม่ดีก็ว่ากันไปตามดวงอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับในเรื่องของงานเนาะ6ใบเมื่อกี้นะครับด้วยความที่คุณมีความสามารถขอให้เชื่อในศักยภาพคุณไพ่บอกแบบนี้เลยขอให้เชื่อในศักยภาพคุณมันมีการที่แบบบางทีคุณตัดจบนะแต่คุณก็ไม่ได้สวยอยู่ที่คุณทำงานอยู่ที่เดียวคุณสวยในที่อื่นๆคุณสวยในที่ที่หลากหลายเลยนะครับมันมีโอกาสที่ในเรื่องของงานนะมันจะมีเข้ามาเพียงแต่ว่าต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อจะไปเริ่มสิ่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นแล้วบางคนอ่ะมันมีในเรื่องของการที่บางทีกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นในเรื่องของงานด้วยเช่นก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนจากการที่แบบทำเป็นบริษัทประจำแล้วก็อาจจะไปเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นการที่แบบรับจ็อบเดี่ยวๆไปเลยอะไรเงี้ยหรือบางคนก็ต้องบอกว่า งานเก่ายังไม่เสร็จโดนมอบงานใหม่ๆอีกแล้วแต่คุณก็จะ multitask ได้ในมุมของคุณนะคุณสามารถ manage ได้ ซึ่งดีมากๆครับดีมากๆเหมือนผ่านอุปสรรคจริงๆนะครับสำหรับชาวมิถุน นะครับ การเงินเนาะการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับ การเงิน The Wheel of Fortune ขึ้นมาTemperance เอ้ย Two of Pentacles ขอโทษ Four of Swords นะครับ Temperance เอาขึ้นมาจริงๆด้วยเอาสิ Queen of Cups ดูกลับมองว่าอย่างนี้นะ มันเหมือนกับว่ามันมีโอกาสที่ ถ้าจะหมดนะหมดไปกับสุขภาพบางคนที่มีแผนในเรื่องของศัลยกรรมนะครับทำได้เลยแต่ถ้ากรณีว่าถ้าไม่มีเนาะ มันเหมือนกับว่าจะเสียไปกับการดูแลตัวเอง มากกว่า เสียไปกับการดูแลตัวเองมากกว่าและมีโอกาสที่จะได้ โดยเฉพาะในช่วงมิถุนในช่วงตุลานี่มิถุนรู้สึกว่าโอ้แอบเสี่ยงโชคเก่งเหมือนกันนะ เบาได้ก็เบาหรือในอีกมุมนึงมันอาจจะได้เงินแบบบางทีคุณก็ไม่คิดว่าจะได้ในช่วงนี้เอาได้ฉะนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสแบบนี้เข้ามาด้วยนะดูดีๆนะครับมันเหมือนกับว่ามีปุ๊บปั๊บรับโชคเหมือนกันนะครับ ที่แบบ อาจจะได้จากการที่บางทีคุณเขาเห็นความสามารถคุณอะไรเงี้ยเขาอาจจะแถมหรือแจกโบนัสอะไรอย่างเงี้ยให้เล็กๆน้อยๆหรือเป็น incentive ที่คุณก็รู้อยู่ว่าคุณจะต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเลยการเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงเดือนตุลานะครับ Page of Wands ขึ้นมานะครับ King of Pentacles นะครับ Ace of Pentacles อย่างแรกก่อนเลยโดเห็นเลยว่ามีการโอเคในเรื่องของเรียนดีมากครับคุณค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วคุณค่อนข้างเตรียมความพร้อมดี นะครับแต่บางทีก็จะมีไม่ใช่อุปสรรคหรอกส่วนใหญ่มันจะเป็น บางงานอาจจะต้องมีการลงทุนลงแรงระดับหนึ่งเหมือนกันอาจจะมีการแบบเสียตังค์กับการเรียนนิดๆหน่อยๆเหมือนกันนะ หรือในอีกมุมนึงลักษณะงานอาจจะเป็นงานที่เนียบแต่คุณก็พร้อมอ่ะเป็นคนที่พร้อมระดับหนึ่งเรื่องของการเรียนเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคิดจะลงทุนในการให้กับพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยได้นะครับได้เลย นะครับโอเคเลยนะครับในเรื่องของเงินก็ไม่ได้เสียหายอะไร นะครับที่จะใช้ในการเรียนนะ ความรักขออนุญาตร่วมทั้งคนโสดและคนมีคู่นะครับในไพ่เซตเดียว The Lovers เสน่ห์แรงมาก <laughs> อยากจบเป็นใบเดียวเลยเอาจริง โอเคนะครับบางคน คนโสด <laughs> คนโสดนี่ต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสที่จะได้คนที่แบบเหมือนเพื่อนเป็นแฟนด้วยนะแล้วเป็นแฟนที่ดีด้วยเอาสิ ใช่ อย่างแรกก่อนเลยเหมือนมีโอกาสได้คนที่เจนเดียวกันหรือคนที่เป็นทรงเหมือนเพื่อนหรือได้จาก connection อะไรเงี้ยสำหรับคนโสดสนิทนะมีลักษณะแบบเนี้ย ไม่เห็นเป็นออนไลน์นะบอกเลยอาจจะเป็นคนที่คุณคุยอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าคุณมีสังคมแล้วไม่ปิดกั้นตัวเองจนเกินไป นะครับหรือเป็นการที่แบบต่อให้มาจากโซเชียลคุณก็คุยไว้นานแล้วอะคุณไม่ใช่แบบ ไม่เคยเจอหน้าเขาเลยเคยเจอหน้าเขาเลยนะครับมีแน่ๆ คนมีคู่นี่ต้องบอกก่อนว่าอาจจะติดเข้าสังคมกันมากแต่รักกันดีนะแล้วแถมที่สำคัญคือเหมือนแบบว่า จะอยู่ในร่องในรอยอยู่ในศีลธรรมมากขึ้นอ่ะถ้าก่อนหน้านี้อาจจะมีทะเลทลายบ้างเนาะก็แล้วแต่คนแล้วแต่คู่ นะครับแต่บอกเลยว่าดีขึ้นนะครับแล้วเอาจริงๆถ้าคนโสดหรือคนมีคู่เรื่องความรัก ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นะครับแล้วก็มันเหมือนกับว่าถ้าเจอคู่รอบเนี้ยมันเหมือนกับว่าจะเจอคนที่แบบร่วมหัวจมท้ายอ่ะ ถ้ามีแฟนอยู่แล้วเหมือนจะรักกันมากขึ้นอ่ะแล้วเหมือนกับว่าเราจะทุกข์และสุขไปด้วยกันมันมีคำนี้ขึ้นมาเลยอ่ะว่าแบบ คุณได้ทุกข์และสุขไปด้วยกันแน่ๆอ่ะเหมือนคุณจะเผชิญอุปสรรคไปพร้อมกันอะไรเงี้ยคุณไม่ได้ทิ้งอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนโสดก็รักคนที่เขาไม่ทิ้งคุณแล้วกันครับในวันที่คุณลำบากประมาณนั้นเลยสุขภาพเนาะสุขภาพมันจะเป็นเรื่อง passion ชีวิตคุณมากกว่า ความเบื่อความเซ็งอะไรเงี้ยความเครียด ปวดหัวไมเกรนอ่ะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ทานกระจุกกระจิกเยอะทานกระจุกกระจิกเยอะเสียจนมันน้ำหนักขึ้นหรือเปล่านิดๆหน่อยๆแล้วก็ใครที่มีเกณฑ์ผ่าตัดอยู่แล้วก็ ผ่าได้เลย ประมาณนั้นแต่ถ้าไม่มีก็ save ตัวเองนิดนึงนะโดยเฉพาะคอหลังไหล่นะจ๊ะ ทุกชนิดเลยอ่ะ ไพ่4ใบนะครับเปิดแล้วนะครับอ้าวแถม ลืม กลับมาทั้งทีให้โชคซะหน่อยโชคมาจากคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคุณพ่อครับ1 4อะไรเนี่ย โอเค ความฝัน ความฝัน 1 1 4 7 1 4 7นะจ๊ะ มาจากความฝันคนที่เป็นบุคลิกผู้ใหญ่หรือการเข้าสังคมนี่แหละ คุณก็จะได้อะไรมาที่เป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคอาจจะได้โชคจากตรงนั้นมาซึ่งไม่นอกเหนือจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะ บางคนอาจจะได้แบบอยู่ๆก็ แบบเห็นได้เอ็นดูให้ตังอะไรเงี้ยมี เหมือนกันมีนะครับ ไพ่เราขึ้น4ใบเนาะนะครับอยากบอกอะไรบ้าง Contemplation นะครับมันเป็นในเรื่องของการที่แบบ อยากให้คุณโฟกัสกับอะไรหลายๆอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วนนิดนึง เพราะช่วงนี้เหมือนคนก็ค่อนข้างที่จะ ตามงานคุณเยอะ <laughs> มันก็อาจจะมีหลุดไปบ้างอะเนาะโดเข้าใจนะครับโดเข้าใจเพราะว่ายิ่งทำงานกับเอกสารแล้วทำงานกับคนมาด้วย มันมีอยู่แล้วล่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะแบบเจ้าป้าบ้าระเบียบ จะระเบียบรับอะไรขนาดนั้น ใบต่อมาแรงมากครับ Be true to your heart อย่างที่บอกว่าหลายๆคนมันมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนงานอยู่แล้วเนาะโดยเลยรู้สึกว่า ถ้าการเปลี่ยนงานมันไม่ได้มี Impact อะไรขนาดนั้นที่คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมคุณก็ไปแค่นั้นเอง แต่ถามใจดีๆนะว่าไปแล้วใช่หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งการอยู่กับที่ที่คุณอยู่ณปัจจุบันอะใช่หรือเปล่า มันจำเป็นต้องพยุงขนาดนั้นไหมถ้าพยุงต่อแล้ว องค์กรไปต่อไม่ได้จริงหรอ ประมาณนั้น ใบต่อมาก็ชัดมากครับ Culmination of Vision รอบคอบในเรื่องของเป้าหมายตัวเองดีๆว่ากว่าจะไปถึงเป้าหมายนั้นทำอะไรบ้าง1 2 3 4หรืออยากให้ลำดับความสำคัญชีวิตตอนนี้นิดนึง แล้วอยากให้ ความสำคัญในเรื่องของคนด้วยนะว่าแบบ การที่ทุ่มเทให้กับคนหรือองค์กรน่ะณปัจจุบันที่เป็นอยู่มันคุ้มจริงหรือเปล่ามันคุ้มกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่หรือเปล่า You are worth it คุณค่าของคุณมี ทุกอย่างที่คุณทำการแสดงออกที่คุณเป็นชีวิตที่คุณดำเนินมาจนถึงทุกวันเนี่ย มันมีคุณค่าเสมอ มันมีคุณค่ากับตัวคุณเสมอ คุณเห็นคุณค่านั้นหรือเปล่า ประมาณนั้นเลย นะครับถ้าเห็นคุณค่าแล้วหาคำตอบว่าสิ่งที่ทำอยู่อะไรมีคุณค่ากับชีวิตตัวเองหรืออะไรมาเติมคุณค่าให้ชีวิตตัวเองทำอันไหนไม่เติมตัดได้เลยไม่ต้องรอพิจารณาจากใคร ดูว่าคุณเป็นหมอดูที่ดีด้วยตัวคุณเองด้วยซ้ำโดยที่บางทีอาจจะไม่ต้องพึ่งโดเลยก็ได้นะครับขอบคุณมากนะครับชาวมิถุนครับมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของการใช้ชีวิตตลอดทั้งเดือนตุลาคมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ